Yo what's up ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Stream Life Simulator กันอีกแล้วใน EP ที่ 3 ชมครับ เอาละฮะ วันนี้เราก็อยู่หน้าบ้านของเรานี่แหละครับชมครับ แล้วก็มีคนมายืน เอ่ย สาวน้อย เฮ้ยผู้หญิงผู้ชายวะเนี่ยยืนอยู่ เฮ้ย สาวๆนี่ว่า นั่นแน่ทรงผมโหหล่อนสวยมากเลย <laughs> โอเค วิจารณ์คนอื่นเยอะแล้วเดี๋ยวเขาวิจารณ์เราอีกแหละ โอเค เรามาทำการ stream เกมเช้าๆกันหน่อยดีกว่าไหมวันนี้ ก่อน stream ขอสั่งอาหารมื้อเช้ากันหน่อย วันนี้โอ้ยไม่เช้าแล้วแหละนี่ 11นาฬิกาแล้วเนี่ย โอ้ยทำไมมันช้าเร็วอย่างนี้เนี่ยเวลาประเทศไทย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะสั่งหมูผู้ชมครับ มีท่านผู้ชมแนะนำว่าพี่ซื้อหมูสิครับ มันคุ้มมากกว่าเยอะ เอาละสั่งหมูไปเลยนี่แล้วก็ผมก็มีเงินเยอะมากช่วงนี้แน่ <laughs> ผมได้ทำการทำเขาเรียกว่าเล่นวัดโชครายได้มา 5,000ท่านผู้ชมครับ จากนั้นเราก็ ทำอะไรอีกนะ ซื้ออะไรอีกอ่ะซุปด้วยจะได้ครบ100พอดีเลย สั่งมาจัดมา จากนั้นเช้าๆนี้ขอ stream เกมหน่อยไหมเฮ้ย stream เลยไหมเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนี่ โอ้ย นิดนึงนิดนึงไหนดู Streamlabs เราหน่อยสิ มาเรามาทำงานฟรีแลนซ์สักนิดนึงก่อนชมครับ คือตื่นมาถึงเช้าๆเราต้องมีงานทำสิครับ จะไปเล่นอย่างอื่นเลยไม่ได้ เอาละฮะ เราต้องเอางานที่แบบเงินเยอะๆหน่อยนี่ จัดเลย take a job นี่โอเค กดใส่โค้ดเลยนี่คืองานฟรีแลนซ์กันกับการแก้โค้ดคุณผู้ชมครับ ซึ่งการแก้โค้ดเนี่ยน่าจะได้เงินไม่ค่อยมาก แต่ก็ได้อยู่นะ ผมว่ามากนะ <laughs> แต่ใช้เวลาหน่อยนะนี่ตอนนี้เราต้องใช้ตัวภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่กับตัวเลขคุณผู้ชมครับในการแก้โค้ด เมื่อเราเจอปุ๊บเราก็เขียนคำว่าโค้ดแล้วก็ใส่ปุ๊บเข้าไปเนี่ยนี่อย่างนี้นะครับเหมือนเราเจอตัว Y ก็ใส่ Y ไปเลื่อนดูดีนี่ศูนย์นะครับไม่ใช่ O นะครับอย่าพลาดกันนะ ส่วนมากคนจะพลาดตรงนี้กะผมสังเกตแล้ว แล้วก็ตัว U และตัว J นี้ด้วยคุณผู้ชมครับนี่ แล้วก็มีอะไรอีกไหมดูให้ดี อย่าพลาดเด็ดขาดนะพลาดเมื่อไหร่เราก็อดได้ตังค์หรือดักตังค์ที่เราได้อะจะลดน้อยลงประมาณนี้ ผมคิดว่าผมใส่หมดแล้วนะ Enter เลยเอาละ Asset เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเราจะข้ามไปตอนที่เรา ถึง5/5เลยกันครับ คือโหมดสุดท้ายแหละ เอาละฮะ อันนี้คืออันสุดท้ายแล้วครับมานี่ดูซิตัว N แล้วตัว0นะครับ ไม่ใช่ O เนี่ยดูให้ดีอย่าพลาดเด็ดขาด ผมพลาดบ่อยมากตรงนี้จากนั้นก็เลข 9 แล้วก็ 7 นี่ 7 ตรงนี้นะครับ ดูให้ดีนะครับ พวกนี้โอ้โห บางทีเราพลาดโดยแบบพวกตัวเลขพวกเลข0กับตัว O อ่ะมันคล้ายๆกันคุณผู้ชมครับ ถ้ามองผ่านๆนะ โอเค คิดว่าน่าจะหมดแล้วแหละ โอเค โอเค ได้มา108เองพลาดไป1ตัว โอเค ในที่สุดงานจบเขาเรียกงานฟรีแลนซ์เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูงานหลักของเราดีกว่างานหลักของเราคือการเป็นสตรีมเมอร์นะคุณผู้ชมครับ อย่าลืมเด็ดขาด งานหลักของเราคือการเป็นสตรีมเมอร์ login เข้าไปก่อน เอาละฮะ เข้าไปเรียบร้อย dashboard ของเรา นี่ จากนั้นเราก็ นี่เข้าโปรแกรม OBS ท่านผู้ชมครับกับStreamlabs นี่เพื่อทำการเริ่ม stream เอาละฮะตอนนี้เหมือนจะมีอาหารมาส่งของเราเรียบร้อยแล้วยังโอเคเฮ้ย ค่าพลังงานจะหมดแล้วเนี่ยขอรับประทานอาหารหน่อยดีกว่าดีนะสั่งอาหารไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยขอกินหมูหน่อยเลยกันช่วงแวบโอ้โห หมูนี่ให้เยอะมากนะให้ตั้ง88เลยหรือเอาละฮะเราเอาอาหารวางไว้ตรงนี้ก่อนนี่เวลาหิวปุ๊บกินปั๊บก็เล่นต่อเลย <laughs> จัดไปจัดไปเราทำการ stream เกมเดี๋ยวนี้ เปิดเกมสไตนี่ Counter Strike คุณผู้ชมครับ <laughs> เอาละฮะพร้อมแล้วยังจริงๆผมอยากอัพเป็น frame rate ประมาณ 120-60 frame rate เนี่ยแต่ไม่ได้ครับต้องเข้าใจคอมพิวเตอร์ด้วยไม่ใช่เล่นเอาแบบบ้าคลั่งแบบ เฮ้ย 1080p ดีกว่านี่ใส่ 5300 เรียบร้อยแล้วก็อันนี้ Stream Collect น่าจะเลือกเป็นเกมใช่ไหมครับตอนนี้ผมเลือกลืมบ่อยมากเลยเอาละฮะต้องเลือกเป็นเกมก่อนนะครับถึงจะทำแบบว่า stream เกี่ยวกับเกมได้ Start Stream เลย เอาละฮะ Start ไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เคาน์เตอร์ยังไม่ได้เข้าเลย <laughs> แป๊บนึงนะหยุด stream ก่อนดีกว่า stop ก่อนเพราะมันกินพลังงาน Energy เราไปด้วยนะระหว่างที่เรา stream อยู่เนี่ยเอาละฮะตอนนี้รู้สึกว่าจะเข้าเกมแล้ว กด Start Stream เลยท่านผู้ชมครับนี่อันนี้เป็นช่องแชท อันนี้ปิดไปซะนี่เลือกเป็นตำรวจคนอย่างเราต้องเป็นตำรวจครับผู้ชมเป็นโจรไม่ได้ท่านผู้ชมครับผมเป็นคนดีตลอดแหละ <laughs> โอ้มาอยู่ไหน อยู่ไหนออกมาซะดีๆ เฮ้ยยิงแล้วเลยโอ้โหโดนยิงแล้ว ใครยิงเพื่อนผมใครยิงเพื่อนผม เสร็จแล้ว ใครว่าโดนยิงโดนยิงจากฝั่งไหนวะเนี่ยจากข้างหลังแน่เลย จากข้างหลังแน่เลย ไปไหนแล้ววะ โอ้โห เหลือไม่กี่คนแล้วเหรอเนี่ย เอาละฮะแล้วทำไมใครยิงเพื่อนผมวะเนี่ยจากข้างหลังเนี่ย โอ้โหบ้าแล้ว เอาละเอ้ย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 ได้อยู่ได้อยู่ดีเห็นไหมเอาละเอาละ เฮ้ย ลิกลิกลิกโอ้โหตายแล้วว่ะผมโดนยิงท่านผู้ชมครับ ไอตัวนี้มันยิงผมเมื่อกี้มีคนกด subscribe ผมหรือเปล่าเนี่ยทำให้มันบังหน้าจอผม ในที่สุดทีมเราก็แพ้ <laughs> เอาละฮะขอซื้อปืนหน่อยเอาเป็นปืนนี่เลย ซื้อได้หรือเปล่าไม่ได้วะ ไม่ได้ ไม่ <laughs> เป็นไรไปกันนะ เราไปยิงกันอย่างนี้แหละ stream กันอยู่นะตอนนี้ดูซิพลังงานเหลือ73อยู่อุ๊ยนั่นไงโจรเห็นไหม เห็นหรือเปล่า ระวังนะต้อง stream ให้เทพๆหน่อยคนดู24คนเนี่ย นี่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 ยิงไปหนึ่งคนแล้ว หลบก่อน เลยกระสุนปืน ก็มาดิคิดว่าแน่หรือไงตื้อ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 โอ้โห ท่านผู้ชมครับทำไมเรายิงมันแล้วไม่ตายวะเนี่ย โอ้ยเชียส ไม่เท่เลยโอ้ยในที่สุดตายแล้วตัวนี้นี่ไงนี่ไงเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้ยดีนะเพื่อนเรายิงตัวนี้เฮ้สุดยอด เป็นไงเป็นไง อันเนี้ย sometimes you trying long take your house stream ผมไม่ชอบตรงเนี้ยที่มันขึ้นทำไมมันต้องปิดหน้าจอเราด้วยวะ แน่ฉันคือนี่ จากนั้นเราก็ ลองซื้อปืนใหม่ได้ไหมเนี่ยผมอยากซื้อปืนใหม่ ซื้อโอเคเรียบร้อย นี่มาเลยคิดว่าแน่นักหรือไง เอาละเอาละ เฮ้ยตายไป2ตัวแล้วเนี่ย1 2 3โผล่มานี่นี่โอ้โหปืนโคตรถีบเลยโอ้โหปืนโคตรถีบโอ้โหเลยลูกกระสุนหลบก่อนหลบก่อนมีตัวหนึ่งโอ้โหโดนยิงจนได้ว่ะ <laughs> เอาละฮะตอนนี้พลังงานเราก็ลดไปเยอะมากเลยโอ้ย นี่ไง อีตัวนี่ไงเพื่อนมายิงสินี่มันอยู่นี่ เพื่อนมายิงสิทีมเราจะได้ชนะ แป๊บหนึ่งนะครับขอลบก่อนอาหารก่อน มืออบดบก่อนดบก่อนพลังงานจะหมด stim จะหมดแล้วเนี่ย รีบยิงสิเพื่อนเลยเพื่อน โอเคทีมเราชนะอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยสุดยอดซื้อปืนอีกครับผู้ชมครับแต่ปืนมันถีบมากเลยไม่เอาดีกว่าปืนมันโคตรถีบเลย ไม่เป็นไรซื้อเถอะครับยังไงเราต้องซื้อแหละเอายังไงดี AK นี่เลยนี่ AK 79ว้ายอะไรวะเนี่ย หุย คอมโดนแฮกอีกแล้วหรือเนี่ย เอาไงดีวะเนี่ยท่านผู้ชมครับ เราต้องทำการบล็อกให้ได้ท่านผู้ชมครับไอ้พวกแฮกเกอร์หน้าหมอ B W Y A เอาละฮะ B W Y A โอเค งูยระหว่างแฮกไปก็มีเกมเล่นไปด้วยหรือ เอาละ อุ้ยขอบใจมากเพื่อนที่ยิงให้ข้า โอ้โหเอ้ยนี่ไง นี่ไงนี่ไงโอ้โห โอ้ยปืนมันโคตรถีบเลยไอ้หอยหลอดเอ้ยตัวตีเพื่อนเอ้ย เศร้าใจจริงๆเลยชีวิตเราทำไมต้องเป็นอย่างนี้เนี่ย ยิงสิโอ้โหดวลกันเลยโอ้ในที่สุดโจรก็ชนะ เอาละฮะตอนนี้ stream ของเราได้ปิดลงตรงตัวลงไปแล้วผู้ชมครับเนื่องจากพลังงานเราหมดสิ้น โอเคไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเราก็เล่นตาสุดท้ายผู้ชมครับวัดกันไปเลยว่าใครจะชนะในเกมนี้ มาดิก็มาดิผมรู้มันอยู่ตรงนี้แหละ มันอยู่แถวๆนี้แหละเดี๋ยวมันโผล่มานี่ผู้ชมครับเชื่อไหม ผมจำได้นี่ไงนี่ไงนี่ไงไอ้หุยโหไม่โดนหรือไง ไม่โดนเฉยเลยว่ะ อีบ้าเฮ้ยนั่นโอ้ย เพื่อนสุดยอดมากสุดยอดสุดยอด จริงๆอาจจะโดนก็ได้แหละแต่พลังงานมันค่าเลือดของคนแต่ละคนมันมี100ไง เฮ้ยนั่นไงนั่นไง อีช่วยยิงช่วยยิงช่วยยิงอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเพื่อนอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เอ้ยลูกกระสุนก่อน ลูกกระสุนก่อน อยู่ข้างล่าง หล่นไปแล้วหนึ่งตัว ข้างบนมีอีกไหม มุมนี้ชอบจะมีอยู่เนี่ยแถวเนี้ย โผล่มาแถวนี้เยอะหน้าผมจะเห็นเนี่ย มีหรือเปล่าโผล่มาซะดีๆยังไม่เห็นโผล่มานะครับ น่าจะไม่มีแล้วแหละมั้ง เฮ้ย เพื่อนเราโดนยิงวะท่านผู้ชมครับ เพื่อนผมโดนยิงอยู่ไหนตอนนี้เหลือเราคนเดียวหรือเปล่าเนี่ย เหลือเราคนเดียวหรือเปล่าเนี่ย ลักษณะเช่นนี้เหมือนเราจะโอ้ยนั่นไง นั่นไง นั่นไงนั่นไงนั่นไงโอ้โหโอ้โห เอ้ยเอ้ยโอ้โหนะโอ้โหทีมเราชนะโอ้โหพอยบวก10แล้วจุบครับ <laughs> ในที่สุดเราเป็นผู้ชนะโอ้โห ขอบคุณครับเฮ้โอเคแม่ stream ไม่น่าปิดไปเลยเราอุตส่าห์ชนะ โอเคไหนมาดูผลเขาเรียกนี่โอ้โหมีคน subscribe เราเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็มีคนให้เงินโอ้โห4 ดอลเลยโอเคอ่านไป นี่ก็ประมาณนี้เคลียร์แล้วก็รับเงินท่านผู้ชมครับนี่กดไปเงินจะเข้าธนาคารท่านผู้ชมครับตอนนี้เราต้องการพักแหละเหมือนพลังงานเราจะหมด ออกก่อน กี่โมงแล้วเนี่ยวันนี้เรา stream มาแล้วนะ เดี๋ยว กี่โมงแล้วเนี่ย ดูนาฬิกาหน่อยสิ โอ้โห2 4 ทุ่ม 3 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรานอนก่อนพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทำกันท่านผู้ชมครับเอาละฮะตื่นเช้ากันเรียบร้อยตื่นนี้เราก็มาทำการคลี่ก่อนท่านผู้ชมครับปวดขี้อย่างแรงเลยนี่เมื่อขี้เสร็จก็อาบน้ำ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยเราก็ขี้อีกรอบนึงขี้ไม่ได้แล้ว <laughs> แล้วก็ขอสั่งอาหารสักมื้อสองมื้อไหมเดี๋ยวมันหิวนี่สั่งทิ้งไว้ก่อน แน่แป๊บหนึ่งนะ ดูซิมื้อนี้ เอ้ยแล้วก็เรืออย่าลืมจ่ายบิลนะท่านผู้ชมครับบิลค่าเน็ตแล้วก็ค่าไฟหรือเปล่าเนี่ย electrical bill ฟาสเน็ตเห็นไหมบิลค่าไฟกับบิลค่าเน็ตเห็นไหมอย่างงี้ต้องจ่ายนะถ้าเราไม่จ่ายเนี่ยเดี๋ยวเราโดนปิดนี่แล้วก็สั่งอาหารด้วย เช่นเดิมท่านผู้ชมครับสั่งหมูผมจะสั่งหมูกับซุปท่านผู้ชมครับเพราะมันจะครบ 100% พอดีให้พลังงานให้เขาเรียกให้ค่าความหิวให้ความอิ่มมาเราอะครบ 100% พอดีนี่ประมาณนี้หากเราสั่งมาเยอะเนี่ยมันจะเสียซะก่อนอาหารเราเนี่ย โอเค ตอนนี้เราก็ ไปไหนดีนะไปซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์ดีกว่าไหม วันนั้นเมื่อ EP ก่อนหน้านี้ผมจำได้ว่าผมไปเจอเครื่องขุดบิตคอยน์นี่หว่า ไปเลยไปเลยเราไปซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์ในเมืองกันดีกว่านี่เราต้อง mark ตัวนี้นะชมครับนี่ไอตัวหน้ากากนี่และเครื่องหมายเนี่ย แล้วก็มุ่งหน้าเข้าเมืองกันเลย ไปกันเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรถเนี่ยต้องใช้น้ำมันด้วยนะชมครับอย่าลืมกันนะ <laughs> ขี่รถเข้าเมืองกันแล้วนี่ไงเมืองอยู่ข้างหน้านี่รู้สึกว่าในเมืองรถจะเยอะเป็นปกติเลยท่านผู้ชมครับเป็นปกตินะไม่ใช่ผิดปกติคือรถมันจะเยอะอย่างนี้แหละครับโอ้ยโอ้ยตัดหน้าโอ้โห แม่งอยู่เลนขวาแล้วก็ตัดเข้ามาซ้ายแบบนี้มันไม่ดีนะครับ <laughs> นี่แถวบ้านเราตีกันตายแล้วเนี่ย เอาละฮะตำรวจเป็นอะไรนะเดี๋ยวขอจอดริมฟุตบาทก่อนนะ แถวนี้เราห้ามจอดบนถนนเบรกแล้วก็ดึงเบรกมือขึ้นด้วยนี่แล้วก็ลงจากรถได้ อย่าจอดรถริมถนนเด็ดขาดท่านผู้ชมครับเผลอๆรถเราอาจจะไม่อยู่กับที่ก็ได้หายไปในที่สักที่หนึ่งเพราะ รถทุกคันมันต้องวิ่งไง เอาละฮะ มาที่คนขายเครื่องขุดบิตคอยน์เลย สวัสดีครับ Yo what's up เอ็งพวกเอ็งขายของเถื่อนหรือเปล่าเนี่ยเอาของก๊อปมาให้เราใช้หรือเปล่าเนี่ยทำไมต้องปิดหน้าปิดตาด้วยจริงๆที่เขาปิดหน้าปิดตาน่าจะเป็นการขายของที่แบบไม่ถูกกฎหมายอ่ะคือมันอาจจะไม่ผิดศีลธรรมแต่มันไม่ถูกกฎหมายเข้าใจไหม เอาละฮะอ้าว ลืมไปว่าเงินติดตัวเราไม่ถึง100ด้วยซ้ำไม่พอไม่ใช่ไม่ถึง100เงินติดตัวเราไม่เพียงพอ ต้องหาตู้ ATM ก่อนนั่นไงตู้ ATM อยู่ข้างหน้านี่ไงโอ้โหยกดเงินสัก 3-4 ล้านไหม <laughs> ไม่อยากจะโม้ว่าเรามีเงินในกระเป๋าเนี่ยเป็น10 บาทหรือไง <laughs> 300 กว่าบาทเทไม่สามารถซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์ได้ เอาละฮะเราต้องกดเงินออกจากธนาคารก่อน เอาสักโอ้ย1,000ก็เยอะไปเอาสัก500ก็พอแล้ว นี่แอปพูมาเลยแล้วก็ทุกครั้งที่เราการกดเงินที่ตู้ ATM นั่นผู้ชมครับนี่4 ดอลคือค่าธรรมเนียมในการกดนะ คิดดูค่าธรรมเนียมยุคนั้นยังมีอยู่นะ <laughs> อย่าลืมนะครับกดกี่บาทมันก็บอกค่าธรรมเนียมอยู่เรื่อยๆแหละทุกครั้งต้องเผื่อค่าธรรมเนียมไว้ด้วยไม่ใช่กดให้หมดทีเดียวนะเอาละฮะพูดมากไปแล้วมาซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์ดีกว่า เอาละเราเอาสักกี่เครื่องนี้นะ1เครื่อง2เครื่องไม่พอ แม่นั่งทีแล้วสัก2เครื่องดีกว่าเดี๋ยวไปกดเงินเพิ่มก่อนกดเงินเพิ่มเรียบร้อยแล้วเราวิ่งกลับมาซื้อต่อไอ้2เครื่องเลยคุณผู้ชมครับจากนั้นเราก็หยิบใส่กระเป๋าของเรากันจวบ จวบใส่กระเป๋าเร็วโอเคเรียบร้อย แล้วรถของเราอยู่ไหนแล้วเนี่ยผมไปจอดไว้ริมไหนเลยเนี่ย ฟากไหนวะเนี่ยอ๋อเราจอดอีกฝั่งหนึ่งวิ่งย้อนกลับมาก่อนเดี๋ยวผมเอากลับไปรถนี้รถเราอยู่ดีเดี๋ยวกลับบ้านเราดีกว่าคุณผู้ชมครับเพื่อที่จะไปติดเครื่องเขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องขุดบิตคอยน์ ไปกันเลย เลี้ยวซ้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอย่าขวางประตูโอ้ยอีลุงอีลุงอีลุงอย่าขวางดิอีลุงโอ้ยโอ้ยรถโอ้ยโอ้โหเมืองนี้มันเป็นอะไรกันเนี่ยทำไมขับรถกันอย่างนี้โอ้โห โหดร้ายแท้ดู รถโรงเรียนก็ไม่เว้นถ้านักเรียนอยู่ในรถคงตายหามันแล้วเนี่ย <laughs> บ้าแล้วชมครับทำไมโหดร้ายอย่างเนี้ยสังคมในเมืองเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยทนนั่นน่ะนั่น นั่นมันคนนะเว้ยถอยกันแบบไม่ดูตาม้าตาเรือกันเลยหรือโอ้ยสงสาร <laughs> คนตายโอ้ย อะไรอีกวะเนี่ย ป่าเถื่อนชิบหายเมืองเนี่ย <laughs> ผมว่าเรากลับไปอยู่บ้านเราดีกว่า ผมทนไม่ได้ผู้ชมครับผมต้องลงไปดูคนตายก่อน คนตายเป็นไงบ้างเนี่ยโอ้โหไม่มีใครมาช่วยเขาเลยหรือไง ตายแล้วผู้ชมครับ โอ้โห ไอ้รถเมล์รถโรงเรียนนั่นแหละชนเนี่ยโอ้โหตำรวจแม่ แม่โอ้ยทำไมป่าเถื่อนจริงๆเมืองเนี่ย บ้านป่าเมืองเถื่อนจริงๆเลยเราอยู่ไม่ได้เลยแหละต้องกลับบ้านเราดีกว่าผู้ชมครับไปกันแล้วผู้ชมครับเราไปแล้วกลับบ้านเราเลยตัดภาพไปอยู่ที่บ้านเราเลยครับชวบ นี่มาแล้วฟิกเบรกเบรกเบรกโอ้โหเบรกไม่ค่อยอยู่จริงๆเลย ลงจากรถสิ เอาละฮะลงจากรถเรียบร้อยจอดรถจอดไว้หลังบ้านเรียบร้อยตอนนี้เราก็ สั่งอาหารไว้เรียบร้อยใช่ไหมเดี๋ยวหยิบอาหารมาก่อนหยิบมาแล้วก็วางไว้ตรงนี้ นี่เราจะได้กินง่ายๆเดี๋ยวเวลาหิวก็กินหยิบกินเลยหยิบมาแล้วก็วางไว้ตรงนี้คุณผู้ชมครับเชลนี้ไว้ชั้นวางอาหารนะเรียบร้อยจากนั้นขอขี้ก่อนปวดขี้อย่างแรงเลย โอเค แล้วก็ ทำไมตอนนี้ร้อนเหรอขออาบน้ำก่อนแล้วกันถ้าร้อนหนัก ลามอาบน้ำเรียบร้อยข่าวนี้เราก็ทำการขุดบิตคอยน์กันเลยเครื่องขุดบิตคอยน์ผมขอไว้ในห้องดีกว่ามันเป็นมูลค่าสูงไงกลัวของหายเอาละฮะหยิบเครื่องขุดบิตคอยน์มาเลย ชวบอุ้ย เฮ้ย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 เราหยิบเครื่องขุดบิตคอยน์มาแล้วผู้ชมครับเราจะเอาไว้มุมนี้เลย ไหนดูซิมันจะขุดได้แรงขนาดไหนเนี่ยผมอยากรู้ เครื่องไว้ตรงนี้1 2 3วางเลยไหมวางไปเลยนี่ไง BTC Mining Miner ผู้ชมครับเครื่องขุดบิตคอยน์กำลังหยุดทำงานอยู่ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องเอาอีกเครื่องหนึ่งมายัง2เครื่องนี่หว่าหยิบมาก่อนใส่มือครับผู้ชมครับจากนั้นเราก็ทำการติดตั้งกันต่อเลย วางแถวบนก่อนแล้วกันนะ นี่วางแถวบนก่อน ชงแอปนี่เป็นไงล่ะฮะ กด F เพื่อ start เครื่องขุดบิตคอยน์เอาละกด C เพื่อ change miner code เหรอเปลี่ยนโค้ดหรือไง โค้ดคืออะไรวะเนี่ยอ๋อเรายังไม่ใส่โค้ดเลยผู้ชมครับมันต้องใส่โค้ดก่อน น่าจะต้องหาโค้ดจากไหนวะเนี่ย น่าจะเป็นโค้ดที่อยู่ในคอมหรือเปล่าเดี๋ยวเราขอดูหน่อยสินี่ไงมันเป็นแอปขุดบิตคอยน์นี่ ไหนดูซิ อ๋อนี่ไงโค้ดท่านผู้ชมครับ7970โอเค เอาละฮะ เราต้องออกจากนี้ก่อน7970แล้วก็ใส่โค้ดก่อนนะกด C แล้วก็7970แล้วก็ Enter ใช่ไหม แค่นี้เหรอ โอเคจากนั้นก็กด F นี่ไง start แล้วสวยงาม7970เอาละฮะ start เรียบร้อย แล้วไงต่อวะเนี่ย เข้าโปรแกรมขุดดิ เอาละฮะนี่ไง power มาเป็น5แล้วผู้ชมครับนี่พลังงานในการขุดคือ 5% เลย 5.0 อ่ะแล้วก็ system ระบบในการขุด3เครื่องรวมคอมพิวเตอร์ของเราด้วยเครื่องหนึ่งในการช่วยขุด โอ้ยถ้าคอมแรงก็ขุดได้นะแต่ตอนนี้คอมเราไม่แรงเอาละฮะมาเปิดเพลงฟังกันดีกว่า นี่ เอาเพลงนี้เลย เปิดเต็มๆดังๆไปเลยนี่แล้วผมจะบอกว่าไอ้เครื่องพวกนี้เขาเรียกว่า rig คุณผู้ชมครับเครื่อง rig เครื่องขุดบิตคอยน์มันเป็นตัวเครื่องที่ใช้ขุดบิตคอยน์โดยเฉพาะคุณผู้ชมครับมันเป็นยังไงวะเนี่ยบอกไม่ถูก เริ่มหิวแล้วแต่ว่าตอนนี้ขอกินก่อนแน่เรียบร้อย อ่ะจากนั้นเราก็ระหว่างที่เครื่องเราทำงานเราก็ทำการรื้อขยะกันก่อนอาชีพหลักของเรา <laughs> จริงๆอาชีพเสริมต่างหากเนี่ยนี่เอาละ นี่มีแต่ขี้งั้นงานนี้เจอขี้ครับผม เราหาของพวกนี้เอาไปขายคุณลุงคุณผู้ชมครับนี่เป็นไงเป็นไง ลองดูลองดูกด E ดูสิ เอาขี้อีกแล้วขี้คือกดน้ำเอ้ยรอ เอ้ยแม่เมยเรากดผิด เอาละฮะไม่เป็นไรขายเท่าที่ได้ก่อนเลยกัน วันนี้คุณลุงวันนี้เราของมาขายลุงนะเว้ยลุงตั้งราคาเราสูงๆหน่อยนะปั่นราคาสูงหน่อยดูซิลุงจะให้หรือเปล่าน่าจะไม่ได้เลยครับรอบนี้ เฮ้ยได้หรือเปล่าได้แม่ได้อยู่ <laughs> ได้3เว้ยเพิ่มมา 3.4 นะโอเคช่วงนี้เราหาเงินประมาณนี้แหละครับจริงๆผมต้องใช้วิธีการขุดบิตคอยน์เยอะๆนี่ต้องซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์เยอะๆมากลับบ้านเราดีกว่า Yo what's up เป็นไง ดูซิเป็นไงบ้างตอนนี้แล้วก็ขอดูเว็บของเราหน่อยซิตอนนี้อ่ะ ท่านผู้ชมครับ คือเรามาตรงนี้แล้วเราก็ต้อง stream กันหน่อยดีกว่าวันนี้เราต้อง stream นะครับอาชีพหลักของเราคือต้อง stream ทุกวันนี่เข้ามา dashboard แล้วตอนนี้ผู้ติดตามก็โอเค นี่ การจะเข้ามาร่วมในนี้ได้เป็น member ได้ต้องทำไงวะ ต้องมีผู้ติดตามครบก่อนใช่ไหมเอาละฮะมา เราทำการ stream กันดีกว่าวันนี้ก่อนอื่นเลยขอโดบกันก่อนนี่กินอาหารไปแล้วก็ขอขี้กันก่อนเพื่อที่เพิ่มพลังงานมาหน่อย นี่อาบน้ำด้วย จะได้มีเรี่ยวมีแรงขึ้นมา จากนั้นก็ จัดเลย เฮ้ยโอ้โหเอาคอมออกทำไมวะเนี่ย <laughs> บ้าไปแล้ว เปิดคอมก่อนเปิดคอมก่อน เอาละฮะแม่วันนี้คงจะไม่ได้ stream แหละผมว่านะเครื่องขุดบิตคอยน์ก็ทำงานไปเอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเราไปนอนกันดีกว่าแล้วก็ตื่นไหมเดี๋ยวดูสักกี่โมงแล้วเนี่ยอยากจะนอนแล้วยังวะเนี่ยเหมือนร่างกายยังไม่ต้องการจะนอนแค่5 ทุ่มอยู่เลยปกติเรานอนตี 1ตี 2นู่นจะไปกลัวอะไรวะเนี่ยอย่าเพิ่งนอนก่อนขอ stream เกมสักนิดนึงแล้วค่อยนอนนะผู้ชมครับเพลงไปทำการ stream เกมเราต้องซื้อเกมใหม่ๆมา stream บ้างดีกว่าเอาไหม ดูซิมีเกมอะไรบ้างเนี่ยตอนนี้เรามี For Gang หรือ Rocket Score มี Cyberpunk ด้วยเหรอ 2066 เลย <laughs> บ้าจริงเกมแล้วเนี่ย Dark Souls ซื้อไหมซื้อสิครับรออะไรแล้วแต่ว่าเราจะอัปโหลดลง driver พอหรือเปล่าเนี่ยต้องดาวน์โหลดอีกโอ้ยเสียเวลามากเลยเอาเป็นว่าระหว่างดาวน์โหลดเราไปเล่นเกม Striker ดีกว่าโอเคครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้ว stream เกมเรียบร้อยเลย ซอนหน้าจอหน่อยซิตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่62คนแล้วก็กำลังดูคลิปเราอยู่10คนแล้วตอนนี้ เอาละฮะจะรอช้าอยู่ใยเล่นเกมเลย เข้าไปเลย มางานนี้ต้องยิงให้มันชุบครับ ไหนวะเนี่ยตูมาหรือยังเอาละนี่ไงโอ้โหศัตรูอยู่ข้างล่างนี่ละ อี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 โอ้โห ยังไม่ตายอีกเหรอ เรายิงมันไปเยอะนะโอ้เลือดเราเหลือครึ่งหนึ่งเลยผู้ชมครับเลือดผมเหลือครึ่งหนึ่งเลยบ้าแล้วบ้าแล้วบ้าแล้ว ระวังหน่อยระวังหน่อย นี่ไอ้ตายไปแล้วตัวนั้นอ่ะโอ้โหโดนเลยโดนเลย โดนใครยิงวะเนี่ย โอ้ยเลือดเราเหลือครึ่งนึงไงเพื่อนเราตายอีกแล้วว่าแล้วนี่ไง <laughs> มันมาสองคนเลยนะตรงนี้ จริงๆตรงนี้คนพวกมันจะอยู่เยอะมากโอ้ยเพื่อนมึงยืนหันหลังทำไมเนี่ยช่วยเพื่อนยิงหน่อยนี่โอ้ยตายตายตายอย่างนี้ เอาละปืนกากด้วยแหละต้องทำใจซื้อปืนใหม่ก็เอาโอ้ยโอ้ยยิงแต่ไกลเลยนี่ยิงโดนด้วย headshot แน่เลย headshot เฮ้ยมาสามคนเลยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน พวกกันมาเยอะ เพื่อนเพื่อนช่วยกันหน่อยดิ นี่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 โอ้โหเก็บไปหนึ่งเลือดสี่โอ้ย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 เลือดเลยโอ้ย ผมฆ่าไปตั้งสองคนอีกตัวหนึ่งก็จะตายแล้วเนี่ย เพื่อนระวังหน่อยนะเว้ยยิงยิงยิงโอ้โหเพื่อนเรา โอ้โหอย่างนี้สิ มีอีกไหมเนี่ยมีอีกไหมเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ ดูไปมันก็ไม่รู้หรอกว่ากูเห็น <laughs> ไม่มีไม่มีมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย ในที่สุด stream เราก็ปิดไปแล้วผู้ชมครับ โอ้โหหมดเวลา stream แล้วแหละ ยิงกันอยู่ โอเคทีมเราชนะสวยงามเอาละฮะชมครับตอนนี้ผมก็ออกจากเกมและผมได้ทำการไปที่นี่เว็บครับชมครับเว็บเกี่ยวกับเขาเรียกว่า VPN สักอย่างเนี่ยไม่ VPN เขาเรียกว่าเว็บแฮกเกอร์เนี่ยแล้วเรามาเปิด VPN ตรงนี้เปิดไว้แล้วก็เข้าเว็บแฮกเกอร์แล้วผมก็ได้ทำการซื้อนี่บล็อกแฮกครับผู้ชมครับเป็นการแบบเขาเรียกกำแพงกั้นไว้หรือเปล่าน่าจะแฮกไม่ใครเข้ามาเนี่ยในเว็บนี้ผู้ชมครับนี่ดูสิ เราซื้อไปแล้วก็ตรงนี้เงินที่เรา ใช้บิตคอยขุดใช่ไหมเนี่ยนี่ ตอนนี้เราก็ใช้แบบโปรแกรมขุดอยู่ โอเคแล้วนี่ใช่ไหมเนี่ยโปรแกรมที่เราซื้อมาออฟไลน์อยู่ Start Hack นี่ Hack ออนไลน์นี่ โอ้มันก็จะสามารถทำอะไรเนี่ย เป็นกำแพงกั้นหรือเปล่าไม่ให้ใครมาแฮกคอมเราได้ไหมครับนี่โคตรเท่วะเนี่ยขอเปลี่ยนวอลเปเปอร์หน่อยนี่เอ้ยวอลเปเปอร์โคตรเท่ว่ะ ไม่สวยไม่สวยว่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่านี่โอ้โหแสบตาไปไม่เอาไม่เอา <laughs> เอาแบบนี่หวานหวานเวลๆหน่อยไม่สวยว่ะปกติเนี่ยดีสุดแล้ว <laughs> แต่ไม่เป็นไรเนี่ยเราจะทำการเปิดโปรแกรมเนี่ยผู้ชมครับป้องกันการแฮกเรียบร้อยแล้วคราวนี้แหละการแฮกคอมพิวเตอร์บ่อยๆเนี่ยทำให้เงินเราหายนะนี่ต้องระวังด้วยแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าหิวอ่ะขอสั่งอาหารกันหน่อย นี่สั่งหมูเช่นเคยคุณผู้ชมครับเนื่องจากมีคนแนะนำว่าหมูเนี่ยราคาก็ไม่แพงมากแล้วก็ให้เขาเรียกว่าให้ค่าพลังงานเยอะมากเลยค่าความหิวความอิ่มอ่ะ โอเค ออกจากหน้านี้กันดีกว่า EP นี้วันนี้เราก็ได้ทำการเขาเรียกว่าไงนะ สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีสำหรับการซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์คุณผู้ชมครับนี่ซื้อครั้งแรกก็อย่างนี้เลยครับซื้อทีละ2ชิ้นเอาไหมแล้วก็น่าจะได้เงินเยอะอยู่นะบิตคอยน์เนี่ยเราสามารถเอาบิตคอยน์เนี่ยไปทำการเขาเรียกว่าทำไปการในโปรแกรมคริปโตเคอเรนซีก็คือการซื้อบิตคอยน์ซื้อแลกเหรียญเนี่ยได้อยู่เยอะนะ ระหว่างนี้เราก็รื้อถังขยะปกติเหมือนเดิมเฮ้ย เอ้ย เอ้ย โอเคไม่มีอะไร ในบ้านเราก็มีอาหารเรากินนี่หว่า ขอรับประแดกหน่อยโอเค โอเคเต็มร้อยขออาบน้ำหน่อยแล้วกันเดี๋ยวต้องไปขายของที่ร้านลุงอีกพอตัวสกปรกเนี่ยลุงไม่ค่อยให้ขายของที่ร้านแกด้วยโคตรเห็นแก่ตัวเลยไอ้ลุงเนี่ย <laughs> เอาละฮะ จากนี้เราก็มารื้อขยะอีกท่านผู้ชมครับงานหลักก่อนปิดจ็อบวันนี้เราต้องรื้อขยะกันก่อน <laughs> โอ้ยฟังดูแล้วเหมือนแบบ เหมือนคนแบบคนจนอะแต่เราไม่ได้จนนะเราแค่รวย เอาละฮะ เหมือนเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยเหมือนเราหยิบไม่ได้ว่ะ น่าจะ นั่นไงกระเป๋าสัมภาระเราเต็มอีไฮหลอดเฮ้ยโอเคโอเคเอามาขายลุงก่อนลืมไปว่ากล่องมันเต็มแล้วนี่ โอเคเราหยิบมาขายลุงได้ประมาณ 73.3 ดอลลาร์ท่านผู้ชมครับแล้วต้องทำการให้ลุงแบบประเมินราคาก่อนโอเคเพิ่มมาอีก4เหรียญเป็น77เลยเอาละฮะขายไงเห็นไหมอาชีพของเราเก็บของเก่าก็ขายเขาเรียกว่าไม่เลือกงานไม่ยากจน <laughs> เคยได้ยินคำนี้หรือเปล่าอ่ะนี่เขาเรียกว่าไม่เลือกงานไม่ยากจนเอาละฮะท่านผู้ชมครับ EP นี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน EP ต่อไปเดี๋ยวเรามาอัปเกรดคอมดีกว่านี่ร้านซาเมซอนอยู่หลังบ้านเรานี่แหละเราจะทำการอัปเกรดคอมกันใน EP ต่อไปท่านผู้ชมครับนี่อุ้ยมีคีย์บอร์ดแบบ RGB ด้วยว่ะแจมโอเคงั้น EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนครับบ๊ายบาย